สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ English Open สองพันยี่สิบสี่ ณ Brentwood Leisure Centre เมือง Brentwood ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม จัดทำเอาชนะจางอันตา เก้าต่อเจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม จอห์น ฮิกกินส์ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม ฮอสเซน วาไฟอี เอาชนะแมทธิว สตีเฟน สี่ต่อสาม เฟรม ฮอสเซน วาไฟอี ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับไอพิสซิงชาดา ลอสเมอร์ เอาชนะแกรี่วินสัน สี่ต่อสาม เฟรม ลอสเมอร์ ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโจเย่หลงกับเจมี่โจนส์ แมทธิวเซลส์เอาชนะริกกี้วอร์เดน สี่ต่อสาม เฟรม แมทธิวเซลส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับจัดทัม เจียงจินเอาชนะทอมฟอร์ด สี่ต่อสอง เฟรม เจียงจินผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับซือเจียหุย มาร์คอัลเลนเอาชนะหลงเจ๋อฮวง สี่ต่อสาม เฟรม มาร์คอัลเลนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างลิวเฮาเทียนกับโดมินิกเดล ลิวเฮาเทียนเอาชนะโดมินิกเดล สี่ต่อสอง เฟรม ลิวเฮาเทียนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับมาร์คอัลเลน เบนวูลัสตันเอาชนะมาร์คเจวิลเลียมส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เบนวูลัสตันผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับแซคชัวตี้ สตีเฟนแม็กไกวร์เอาชนะบาซูลิเวส สี่ต่อศูนย์ เฟรม สตีเฟนแม็กไกวร์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่โอซูลิแวนกับเหอก้วยเฉียง นิลโรบสันเอาชนะแจ็คสันเพจ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม นิลโรบสันผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับชอนเมอร์ฟี่ แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน สี่ต่อสอง เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คดิซอสกี้กับชือสี เหอก้วยเฉียงเอาชนะรอนนี่โอซูลิแวน สี่ต่อสอง เฟรม เหอก้วยเฉียงผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับสตีเฟนแม็กไกวร์ จอห์นฮิกกินส์เอาชนะแอนดิวฮิกกินสัน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม จอห์นฮิกกินส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต เจมี่โจนส์เอาชนะโจเยหลง สี่ต่อศูนย์ เฟรม เจมี่โจนส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับรอสเมอร์ แอนโทนีแม็กกิลเอาชนะเซลกัวตง สี่ต่อสอง เฟรม แอนโทนีแม็กกิลผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับไคเลวินสัน ลูก้าเบเซลเอาชนะแอนโทนีแฮมิลตัน สี่ต่อสาม เฟรม ลูก้าเบเซลผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับผังจุนสือ ชูสีเอาชนะแจ็คดิซอสกี้ สี่ต่อสาม เฟรม ชูสีผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับแบร์รี่ฮอว์กินส์ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนรับเงินรางวัล ห้าพันสี่ร้อย ปอนด์หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นสองพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ หกสิบสี่ คนรับเงินรางวัล สามพันหกร้อย ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ฟานเจิงอี้ในนัดที่เอาชนะเลียมพูเลน สี่ต่อสอง เฟรม รอบคัดเลือก สอง เป็น maximum break ครั้งแรกในการเล่นระดับอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสี่ ของทำเนียบผู้แทง maximum break ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ English Open สองพันยี่สิบสี่ รอบ สามสิบสอง คน ณ Brentwood Leisure Centre เมือง Brentwood ประเทศอังกฤษ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ